ครับนี่ก็เราก็มาถึงด่าน น้ำพาวแล้วครับผมหรือ ทางฝั่งเวียดนามเขาเรียกว่าด่านเกาแก้วนะครับ วันนี้เราใช้เส้นทางของเวียงจันทน์นะครับผมนครหลวงเวียงจันทน์ครับเวลาเดินทางก็จะ ช้านิดนึงนะครับผมไม่ได้เข้าทางนครพนมนะครับ ครับผมอีกสักครู่นะครับผม จะถ่ายให้ดูครับ ครับผม เรา อันนี้ก็ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า สงสัยจะเป็นทางเวียดนามเขา ปิดสะพานครับ ก็คือ ไม่ให้ผ่านครับ ทีนี้เราก็ยัง ไม่รู้ว่าจะไปเส้นทางไหนนะครับเราก็จอดติดกันเต็มครับผม ตอนนี้กำลัง ดูเส้นทางของ จี พี เอส อยู่ครับว่าจะไปเส้นไหนนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรนะ เพราะว่า ตอนนี้ก็ปิดอยู่ นี่ครับ ฮะ ก็น่าจะถึงโรงแรมดึกนะครับวันนี้ ครับผม ครับผมขอบคุณมากนะครับ นะครับ นี่เราก็ได้เดินทางมาถึงเมืองซาปานะครับผม ตอนนี้ก็เดินจาก โรงแรมที่เราพัก ก็เดินออกมาเที่ยวเรื่อยๆนะครับ จากทางเดินของโรงแรมครับ นี่ครับ ลูกค้าประจำ No no เดินมาเรื่อยครับผม อากาศวันนี้ หนาวมากนะครับผมก็หมอกด้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปพบกันที่ อ่าโบสถ์นะครับ สวัสดีครับ
แล้วก็ถ่ายในเมืองหมอกนะลูก
ตอนนี้เราก็อยู่มาอยู่ที่ เมืองซาปานะครับ ประเทศเวียดนามนะครับ อันนี้เป็นลานอเนกประสงค์ครับผมของ เมืองซาปานะครับผม วันนี้ก็มีกิจกรรมครับผมสงสัยเด็กเด็กนักเรียนครับ มา ทำกิจกรรมกัน นะครับ หมอกค่อนข้างหนานะครับวันนี้ครับ โอเคครับ
ดูกล้องหน่อยค่ะ ถ่ายให้แม่นะลูกหลาน แม่จะ ถ่ายกันหรือยังเรา คุยเอาอันนี้นะไปแล้ว
นี่ครับผมนี่เราก็ได้เดินทางมาถึง ทางขึ้นของ หุบเขามังกรนะครับผมที่จะขึ้นไปดู วิวนะครับ ของเมืองซาปานะครับ แต่ ในเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจตั๋วครับนี่เช็คเช็คตั๋วก่อนนะครับผม โอเค โอเคนะครับผมนี่ก็ได้เดินผ่านมาแล้วครับ ทุกคนต้องมี smart card นะครับที่จะขึ้นมาได้ครับผม นี่ก็เป็น staff ของเวียดนามของเรานะครับ ผมนี่ก็คือทางขึ้นไปนะครับผม ที่เราต้องเดินขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นวิวอะไรไหมครับว่าตอนนี้หมอกหนามากครับ หมอกหนามาก จากอากาศเย็นๆก็เดินขึ้นมาก็เริ่มร้อนแล้วครับ นี่ครับผม ดูฝั่ง เข้านะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาเจอกันด้านบนนะครับ
นั่นไงทุ่งดอกไม้
ครับผมเราก็ได้ขึ้นมาถึงยอด ยอดเขา อ่าหุบเขามังกรนั่นนะครับ ที่บนยอดก็จะมีทุ่งดอกไม้ ให้เรา ดูวิวนะครับ แต่วันที่ผมมาเนี่ย อากาศปิดครับผม อากาศหนาว ก็มีแต่หมอกครับ ค่อนข้างที่จะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ระยะการมองเห็นแค่ ห้าเมตร สิบเมตรเองนะครับ นี่ครับผมบรรยากาศ เป็นทะเลหมอกแทนนะครับ ไม่ใช่ ทุ่งดอกไม้นะครับ ครับ ครับผมเราก็ได้เดินมาถึงการแสดง บนยอดภูเขานะครับ ของ ชาวชนเผ่านะครับ นะครับผม นี่เราก็ได้มา นั่งกิน สารพัดปิ้ง ของซาปานะครับ ที่มีให้เลือกเยอะแยะครับ อ่าดูหน้าดูหน้าแม่ค้านิดนึงครับ
มีมัน
แม่ค้านี่ ใจดีมากนะครับ
อ๋อกินเห็ดกับมัน
มีเลือกเยอะแยะนะครับ นะครับผมนี่ทีมงานนะครับ
ควันออกปากเลยนะคะ
โอเคครับผมเดี๋ยวโชว์โชว์ตีนนะครับผมโชว์ตีนนะครับเอาเอา เอาตีนไปเทียบกับหน้าดิครับว่า
ตีนใหญ่มากค่ะ
ตีนไก่นะครับ
จอร์ดเหยียบไปอีกหน่อยจอร์ด นั่งด้วยคนจอร์ด
ไม่ใช่ตีนไดโนเสาร์นะครับ
อ๋อเสร็จแล้วบอกไม่ใช่
อืม โอเคครับผมขอบคุณครับ ครับผมนี่เราก็ได้เดินทางมาถึงน้ำตกเงินนะครับผมของ เมืองซาปานะครับ แต่ ทิวทัศน์วันนี้หมอกหนามากครับ แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยครับผม นาขั้นบันไดก็ไม่มองไม่เห็นนะครับไม่เจอครับ เพราะหมอกเยอะมากครับผม ครับผม นี่ครับ น้ำก็ไม่มีครับผม โอเคครับ โอเคครับผม อ่านี่เราก็ได้เดินทางมาถึง น้ำตกเงินแล้วนะครับ
แม่น โอ้ยน่าเสียใจ อ๋อถึงเห็นแน่นอน อ๋อถึงคือถึงเงินบ่ เออ อ๋อมันอยู่แค่นี้มันหนีเขาลองสู
ลูกทัวร์เรามาแค่สามคนนะครับ จากสี่สิบคนครับ ขึ้นมาแค่สามคนครับ เพราะมันชันมากเลยครับผม นี่ครับผมดูใกล้ครับ ถ้าคนไหนจะลงต้องลงอีกทางนึงนะครับผมอีกทางลงครับผมด้านบนครับ ก็เลยเดินวนไปครับผม เดินวนไป แล้วก็มาลงอีกทางนึงครับผมเห็นไหมครับ นี่คือน้ำตกนะครับ น้ำตกเงินแห่งเมืองซาปาครับผม วันนี้อากาศค่อนข้างปิดนะครับ เหนื่อยพอสมควรครับขึ้นมาครับผม โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม นี่เราก็ได้ เดินทางมาถึง น้ำตกเงินนะครับแต่เป็นชั้นที่สองนะครับ ชั้นสุดท้ายแล้วครับผม ที่จะมีสะพานข้าม ขากลับนะครับผมคนละเส้นทางนะครับ จะมีสะพานข้ามกลับนะครับ แต่ว่าน้ำตกยังไม่หมดแค่นี้นะครับผม โอ้เหนื่อยครับ น้ำตกก็คงขึ้นสูงขึ้นไปอีกครับ ขึ้นสูงขึ้นไปอีกครับผม โอ้ครับไปถึงยอดปลายเขานู่นครับ แต่เขาทำเส้นทางมาแค่นี้ครับ นี่ข้ามกลับครับ นั่นก็คือจุดที่ผม ถ่ายขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับผมต้องได้เดินวน วนขึ้นมาค่อนข้างไกลนะครับผม นี่ครับ นี่ครับถ่ายจากจุดสุดยอดสูงสุดยอดครับ แล้วก็จากกลางสะพานครับ ขึ้นไปที่น้ำตก นู่นนะครับผม ครับผม เราแพนครับผม โอ้ผมดูวิวเมืองซาปานะครับ หมอกเริ่มซาแล้วนะครับผมตอนนี้ เวลาตอนเที่ยงนะครับตอนนี้ครับผมหมอกยังหนาอยู่เลยครับ โอเคครับขอบคุณครับ ครับ ครับผมนี่เราก็ได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านกัดกัดนะครับผม ซาปาครับ
ไปคิวดีป่ะ
น้ำมือ
อ่ะครูหนึ่งสองสาม ไปไทยครูอยู่บอกไป
ถ่ายวิดีโอครับ ครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงหมู่บ้านกัดกัดนะครับ ซาปาประเทศเวียดนามตอนนี้ก็ เวลาก็ประมาณบ่ายโมงนะครับแต่วันนี้อากาศปิดนิดนึงครับผม มองไม่เห็นวิวครับ มีแต่หมอกทั้งนั้นนะครับผม หมอกทั้งวันนะครับวันนี้ ผมนี่ก็คือลูกทัวร์ของเราครับผม
สวนดอกไม้เนี่ยมันมัน กระจายกระจาย
ตอนนี้ก็กำลังแจกแผนที่นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเจอกันด้านในนะครับ นี่ครับผมก็นี่ก็คือทางลงไปหมู่บ้านกัดๆนะครับ ค่อนข้างชันนิดนึง แล้วก็วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับผม
มีชุดชนเผ่าขายด้วยค่ะ
ของชนเผ่าขายครับ ตามเส้นทางลงนะครับ เยอะเลย วันนี้อากาศปิดนะครับผมถ้าอากาศปิดวิวน่าคงจะสวยครับ เราจะเดินลงไปเรื่อยๆนะครับผม
มะเขือเวียดนามค่ะ
มันมีหนามด้วยนะครับมะเขือ มะเขือขืนมะเขือขืนมะเขือขืน
มะเขือขืนเวียดนาม
เดี๋ยวเราก็เดินลงมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงจุดที่สวยอีกจุดหนึ่งครับผม น้ำตก ของหมู่บ้านกัดกัดนะครับ นะครับผม ทางเราเดินลงมานะครับ เดินลงมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันด้านล่างนะครับ โอเคครับผมแล้วก็เดินลงมาด้านล่างของ น้ำตกนะครับ ของหมู่บ้านกัดกัดนะครับ เสียดายวันนี้อากาศปิดนิดนึงนะครับผมมองไม่ค่อยเห็นวิวนะครับ แต่ก็ยังสวยงาม หมวกหมวก หมวกหมวก เอาเดินลงไปเลย เป็นไงครับผม สวยงามนะครับก็คุ้มค่าที่การเดินทางมานะครับ สวยงามมากนะครับ มีกังหันน้ำด้วยนะครับผม ข้างในเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ สาว